อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ บ่นไปเรื่อย podcast EP ที่เท่าไหร่วะ37ต้อง37แหละ ถ้าจะไม่ผิดไม่37ก็38ข้ามมันไป ก็วันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น EP ส่งท้ายปีแล้วกัน จะใช้คำว่าขึ้นซีซั่น2ได้ไหม ก็อาจจะได้ช่างมันเถอะ ไม่สำคัญหรอก ก็ถือว่าเป็น EP ส่งท้ายปีครับ พร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรา คุณมิ้วธัญพรครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นเรื่องที่โหแม่งร้อนโคตรๆเลยร้อนตอนนี้เลยก็คือเรื่องของโควิด -19 ต้องบอกว่า เราอะอยู่กับโลกนี้มากี่เดือนแล้วนะมิว
ปีหนึ่งแล้วนะ
ปีหนึ่งเหรอปีหนึ่งเลยเหรอ
ปีหนึ่งของการที่มันเกิดที่จีน แต่ว่าถ้าเราเริ่มอยู่กับมันจริงๆกับประเทศไทยประมาณเดือนมกรา
เออ
ใช่ไหม
อ๋อ
อืม
เออว่ะใช่ว่ะเริ่มมาแล้วก็เดือนมกรากุมภาเนอะ
ใช่เราเริ่มใส่หน้ากากกันละ
อ๋อ ปกติพวกเราก็ใส่หน้ากากกันอยู่แล้วแหละ
ใส่หน้ากากเข้าหากัน
<chuckles> เออใช่นี่แต่นี่คือแบบเราก็แบบมาใส่ในลักษณะที่มันเป็นแบบ
<laughs>
physical มากขึ้นไงอะไรแบบนี้
อืมใช่ใช่อืม
สังคมจอมปลอม
<laughs>
<chuckles> ก็นั่นแหละก็ อยู่กับมันมา1ปีแล้ว
อืม
เราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้างถ้าเป็นในมุมมองของมิวอะมิวรู้อะไรจากมันบ้าง
การใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปเราจะต้องป้องกันตัวเองมากขึ้น แรกๆก็มีความระแวงมากขึ้นด้วย
อืม
ก็ได้รับผลกระทบกับการทำงานอะไรพวกนี้ด้วย
เออ อืม
อืม
อืม ได้ข่าวว่าช่วงนั้นที่โควิดมาใหม่ๆเนี่ยมิวทำงานอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่นถูกปะ
ใช่ตอนนั้นทำงานอยู่ร้านอาหารตอนแรกร้านอาหารดูเหมือนจะไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะแต่สุดท้ายคือโดนปิด
อ่า อ่า
ร้องไห้เลยตอนนั้น
อ๋อแล้วตอนนั้นปรับตัวยังไงอะร้านอาหารอะ
ร้านอาหารก็คือเปลี่ยนมาเป็น Delivery แทนแต่ก็ไม่สามารถที่จะให้พนักงานทุกคนมาทำงานได้อะ
อืม
ก็จะต้องมีส่วนหนึ่งที่แบบว่า
อืม
หยุดงานไปแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาทำงาน อืม
อืม
ซึ่งมิวก็เป็นส่วนที่โดนหยุดงานไป
อ๋อก็คือโดน ผลกระทบจากโควิดเต็มๆเลยว่างั้น่
ใช โดนเต็มๆเลยค่ะ
อืมอ๋อเข้าใจละ
อืม
ก็โอ้โหเราอยู่กับมันมานานแล้วจริงๆแหละ
อืมจริงๆเปลก็ดูเหมือนจะไม่มีผลกระทบอะไรแต่เปลก็มีปะ
ถือว่าเป็นระยะเวลาหนึ่งที่
ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ใช่ๆมี
ในการทำงาน
ใช่ๆเพราะว่าเราเป็นติวเตอร์ไง
อืม
เราเป็นติวเตอร์เราก็คือต้องปรับน้องจากออฟไลน์ใช่เปล่าโยกมาออนไลน์หมดเลยแต่ว่า พอการสอนออนไลน์อะเนาะมันก็มีข้อจำกัดอะไรต่างๆเยอะมาก
อืมมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียอืม
นั่นแหละ ใช่ก็กระทบมาก ก็ยังจำ feeling ได้อยู่เลยว่าที่แบบไปห้างเพื่อแบบไปแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็รีบออกมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ จริง ทรมานมากเลยการที่แบบไปห้างแล้วไปให้ไปซูเปอร์มาร์เก็ต
เออ นั่นแหละ เออใช่ๆก็ต้องบอกก่อนว่าเราอยู่กับโลกเนี้ยมานานมากแล้วแล้วเราก็เรียนรู้อะไรต่างๆจากมันเหมือนกันรวมทั้งแบบพฤติกรรมคนที่เปลี่ยนไปณช่วงเวลานึง จนตอนนี้ก็คือเริ่มจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วคือต้องใช้คำว่า new normal ไม่มีอยู่จริง
เราแค่กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมแล้วไม่ใช่ New Normal เลย
ใช่ ใช่ๆๆนั่นแหละจนมันเป็นที่มาของที่แบบเราเริ่มมาเห็น เคสล่าสุดก็คือของคืนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าคืนนี้เราอัดพอดแคสต์ตัวนี้ประมาณ 4 ทุ่ม ของคืนวันที่ 19 ธันวาซึ่งก่อนหน้านี้1ชั่วโมงเนี่ยมีการแถลงข่าวด่วนเลยจากผู้ว่าสมุทรสาคร
อืม อืม
ในเรื่องของการพบ ผู้ติดเชื้อในหลักแบบ500คนอัพอะก็คือถ้าเอาตัวเลขตรงๆเนี่ยมันคือ548คนใช่ไหม
ใช่
อ๋อ มันมีคนไทยกี่คนนะพอรู้ป่ะ
คนไทยประมาณ30กว่าคน38หรือเปล่า ตัวเลขไม่แน่ใจตรงนี้แต่30 กว่า
เออ อ่าที่เหลือคือเป็นพม่าถูกป่ะ
ใช่ที่เหลือจะเป็นต่างด้าว516นะอืม
อืม อ๋อนั่นแหละ ก็ ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนอะมันมีข่าวว่าเจ้าของแพกุ้งใช่ไหม
อืม
ติดโควิด หลังจากนั้นไม่กี่วันก็บึ้มระเบิดลงวันนี้เลย
อืม
ก็คือพบคนติดโควิด548คนจากการตรวจ 1,000 จากการตรวจประมาณแบบ 1,900 กว่าคน
อืมเกือบเกือบ2,000ใช่ไหม
ใช่ก็ต้องถือว่าเป็น 25% อะ
อืม
จากการตรวจถือว่าตัวเลขสูงอยู่นะ
เยอะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นเคสแรกเลยมั้งที่เราเจอคนติดเยอะขนาดเนี้ย
เยอะมากภายในแบบหนึ่งวัน สุดๆอะ
ใช่ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเราอะยังไม่เจอคนติดโควิดเยอะขนาดนี้ถูกไหมในแบบเคสแต่ละวันหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม ที่เราเจอก็จะเป็นแค่คนที่กลับมาจากต่างประเทศแล้วจะต้องกักตัวควอรันทีนกัน
ถูกปะ
ตรงนั้น
อ่า ซึ่งส่วนใหญ่เราเจอแต่เคสที่แบบเป็น state quarantine เนาะที่แบบก่ลับมาจากต่างประเทศโดยแบบถูกต้องตามขั้นตอนกฎหมายอะไรแบบเนี้ย
ใช อืม
นั่นแหละแต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็จะมีเคสที่แบบเป็นเชียงใหม่ใช่ไหมที่หนีข้ามชายแดนมาหรืออะไรแบบเนี้ย
อันนั้นดูเด็กไปเลยเคสนั้น
ใช่ดูแบบดูไม่มีอะไรแต่พอมาเป็นเคสเนี้ยมันค่อนข้างหนักมากส่วนหนึ่งก็ต้องบอกก่อนนะว่าสมุทรสาครเนี่ยเป็นจังหวัดที่เขาจะทำเกี่ยวกับพวกกุ้งเกี่ยวกับพวกปลาเนี่ยเยอะมากเลย
อืม
เขาจะมีตลาดปลามีตลาดอะไรพวกเนี้ยตลาดอาหารทะเลอ่ะ
อืม
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนงานที่ทำงานอยู่ในตลาดพวกนี้ก็จะเป็นคนพม่าละกัน ก็คือก็จะเป็นคนพม่าไม่ต้องละกันหรอกคือคนพม่านั่นแหละ
<chuckles> ใช่ใช่
ส่วนใหญ่เลย
อืม
แล้วเขาก็จะมีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะแออัดกันมากในระดับนึง
อือหือ ใช่
ใช่ไหม เพราะเราเชื่อว่ามิวก็น่าจะรู้ว่าแถวนั้นพม่าเยอะไอโซนสมุทรสาครติดกับบางบอนหรืออะไรพวกเนี้ยใช่ปะ
เยอะมากเพราะว่าโรงงานแถวนั้นจะมีโรงงานเยอะด้วย
เออ อาๆอืม
อืม
นั่นแหละก็เหมือนบ้านมิวก็เยอะใช่เปล่าแถวบ้านมิวอะ <chuckles>
ใช่เพราะว่าแถวบ้านมิวก็คือเกือบเกือบเกือบสมุทรสาครแล้วนะ
เออ
อืม
มันก็จริงแหละ มันก็เลยกลายเป็นที่มาของตัวเลข548ในวันเนี้ย
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ต้องย้อนกลับไปก่อนนะว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรที่แบบเรารู้สึกว่ามันเป็นความประหลาดใจของพวกเราอะของประชาชนแบบพวกเราที่แบบติดตามข่าวสารน่ะถูกเปล่า
อืมอือหือ
แต่กับก่อนหน้าเนี้ยเราจะมีการกังวลเรื่องของ State Quarantine เรื่องของแบบการเข้ามาทางชายแดนหรืออะไรพวกนี้ถูกเปล่า
อืม
กับการจัดคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอะกลับรู้สึกว่ารัฐบาลน่ะไปโฟกัสกับ
ใช่
พวกแบบคอนเสิร์ตหรืออะไรที่แบบมันไม่เกี่ยวหรือมันเป็นจุดที่แบบมันไม่ต้องระแวงอะ
เหมือนไปโฟกัสผิดจุดอะ
ใช่ไหมรู้สึกเหมือนเราใช่เปล่า
อืม มันแบบคือจริงๆเขาก็มีความรับผิดชอบกันนะว่าแบบเขาจะต้องดูแลตัวเองกันยังไงอะไรเงี้ย
อืมๆ
อืมแต่ไอ้ตรงที่แบบว่าคนรวมตัวกันทุกวันแต่ว่าเขาไม่ไปโฟกัสที่จุดนั้นเลยอย่างแบบตลาดอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ใช่เพราะว่าทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าก่อนหน้าเนี้ย พอเขาประกาศล็อกดาวน์ใช่ไหมพม่าเขาก็ต้องกลับบ้านเขาว่าเขาไม่มีงานทำถูกเปล่าแล้วจากนั้นพอหลังจากนี้เขาก็ต้องกลับมาแต่ว่า
อืม ใช่
<coughs> ไอ้ช่วงที่เขากลับมาเนี่ยมันจะมีประเด็นเรื่องของ เขาที่พม่ามีการติดโควิดในปริมาณมหาศาลมากถูกเปล่า
อืม
พอเขากลับมาเนี่ยซึ่งเราเชื่อว่าตรงเนี้ยภาครัฐเนี่ยมีข้อมูลอยู่แล้วว่า คนงานพม่าทำงานที่ไหนยังไงเยอะปริมาณเท่าไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาสามารถที่จะไปลงตรวจตรงนั้นได้ ถูกไหมไปสุ่มตรวจได้ไปตรวจให้มันละเอียดก็ยังทำได้เลย
ใช่แล้วสมุทรสาครนี่คือจริงๆมันต้องเป็นที่แรกที่แบบเขาควรจะไปตรวจตรงนั้นเลยเพราะว่าต่างด้าวมันเยอะ
ใช่คือพวกเราทุกคนน่ะก็รู้ว่าสมุทรสาครต่างด้าวเยอะมาก
อืม
เราเชื่อว่าถ้าเกิดเราลองไปถามเพื่อนน่ะที่แบบ อยู่โซนพระราม2หรืออยู่โซนแบบโซนแถบๆฝั่งธนน่ะเราเชื่อว่ามีหลายคนน่ะที่รู้เลยนะว่าสมุทรสาครเนี่ยมีพม่าเยอะมาก
อืมใช่
ถูกเปล่า อืมซึ่งก่อนหน้าเนี้ยคุณก็รัฐบาลคุณก็มีปัญหากับBig Mountain มากว่าแบบคนรวมตัวเยอะไม่คัดกรองให้ดีอะไรแบบเนี้ย แล้วก็บอกว่าให้แบบผู้จัดงานรับผิดชอบถูกเปล่า
อืม
แต่อย่างกับในเคสเนี้ยอะ สมุทรสาครเนี่ยเป็นจุดที่แบบโอ้โฮมีพม่าเยอะมากก็คือมีตม.สุ่มตรวจตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมคุณถึงพลาดมาได้ขนาดนี้แล้วคนที่เป็น พ่อเมืองจังหวัดต้องรับผิดชอบอะไรไหมเออนี่คือเรากำลังตั้งคำถามกลับไปอยู่นะ
ใช่มันเป็นอะไรที่น่าคิดมาก
ใช่เพราะขนาด Big Mountain จัดยังต้องรับผิดชอบแล้วทำไมอันนี้คุณทำคนติด548เคสอย่างเงี้ย ทำไมคุณถึงไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเหรอ
อืม จะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงจะออกมารับผิดชอบยังไง
ถูกไหม ใช่ๆซึ่งณตอนเนี้ยตอนที่เรากำลังอัดพอดแคสต์อยู่เนี่ยอีก2ชั่วโมงเขาจะมีการปิดเมืองแล้ว
อืมล็อกดาวน์
ถูกเปล่าแต่ว่าเมื่อกี้เราเพิ่งโทรเช็กกับเพื่อนที่อยู่สมุทรสาครซึ่งเขาก็ทำเกี่ยวกับ ตลาดอาหารทะเลและกุ้งอะไรพวกนี้แหละเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยตำรวจเริ่มตั้งด่านแล้ว
อืม อืม
คือถ้าเราลองย้อนกลับไปเนี่ยมิวเราเคยมีเคสที่เรามีคนติดเยอะขนาดนี้ต่อวันปะ
มากสุดอะ เหมือนจะเกือบเกือบ200แค่นั้นปะ
เออเราไม่เคยมีเกิน 200เลยเนาะ
แต่นั้นคือแบบเกือบเกือบ200คือมาจากทั่วประเทศถูกไหม
เออใช่
เออแต่นี้แค่แบบจังหวัดเดียวแล้วแบบ500กว่าถือว่าเยอะแบบมาก
อืม ใช่เป็นตัวเลขที่มหาศาลมากๆเลย
ๆอืม
แล้วตอนนี้คือเมื่อกี้เราเพิ่งแบบเห็นราคาหน้ากากอนามัยใน Lazada ก็คือขึ้นไป
ใช่ตอนนี้เริ่มขึ้นกันอีกแล้วนะคะ
2,000 กว่าบาท ไม่รู้ว่าที่ผ่านมา <laughs> มึงคุมราคาอะไรให้กูบ้างเนี่ย
ทำไมอยู่ราคาก็พุ่งขึ้นได้
ใช่ๆก็จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ว่าแบบตัวเลขจะเท่าไหร่ไม่ว่ารัฐบาลจะคุมราคาแมสได้ไหมเราก็ต้องพูดตรงๆนะครับส่วนใหญ่เราก็ควรจะต้องดูแลตัวเองให้มันมากขึ้นถูกปะ
อืม
อาจจะต้องแบบเริ่มจากพื้นฐานเลย มีแอลกอฮอล์ติดตัวก่อน
ใช่เจลล้างมือแอลกอฮอล์หน้ากากอันนี้ก็คือต้องมี
เดินไปหยิบเบียร์แป๊บนึง
เดี๋ยว คนละอย่าง
<laughs> อ๋อเหรอ
<chuckles>
<laughs> ก็นั่นแหละเราก็ควรจะมีแอลกอฮอล์ติดมือถูกปะ
อืม
เจลล้างมือ มีแมส
ใช่ หลักๆเลย
โดยที่สำคัญก็ลด ความแออัด ลดไม่อยู่ในสถานที่ที่มันแออัดอะ
อันเนี้ยมีความยากนะ
ถูกไหม
ถ้าแบบสำหรับคนที่ใช้
อ่า
รถโดยสารประจำทาง รถไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยถือว่ายากมากเลยกับไอ้เรื่องแออัดอะ
อืม
อืมอยากรู้ว่ามันมีวิธีแก้ไขอะไรได้บ้างไหม
คือถ้าอย่างกับในมุมมองของเราอะนะก็คือเหลื่อมเวลาทำงานไปเลย
อืมเขาน่าจะปรับชิปการทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เหลื่อมเวลาทำงานไปเลยหรือไม่งั้นก็ work from home เหมือนเดิมไป
อืม
แต่คือตอนนี้ที่เราเห็นก็คือว่าเคสมันยังเป็นสมุทรสาครไง
อืมอืม
เราไม่รู้ว่าในนั้นแต่คือสมุทรสาครรถโดยสารประจำทางก็แน่นอยู่แล้ว
อ่าใช่ <chuckles> อันนี้
เพราะเราเคยไปหาเพื่อนที่อยู่แถวนั้นก็คือแบบโหแน่นมาก
อืม
นั่นแหละคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องการติดเคสแบบ500กว่าคนอย่างเงี้ย ก็คือ เราคุยกับเพื่อนที่อยู่สมุทรสาครตลอดใช่ป่ะซึ่งเขาก็ทำธุรกิจกับพวกเนี้ยเขาก็เล่าอะไรบางอย่างให้เราฟังแต่ว่าเราขอบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลแบบโปรดใช้ จักรยาน
วิจารณญาณ <chuckles>
วิจารณญาณในการรับชม นั่นแหละจะได้แบบก็คือแบบฟังหูไว้หูเนาะ
อืม
ก็คือประมาณว่า ตอนแรกที่เขาติดในตลาดตรงที่มันเป็นแพกุ้งอ่ะก็คือมันเป็นตลาดเก่าคืออย่างนี้ การค้าขายอาหารทะเล ในสมุทรสาครเนี่ยมันจะมีอยู่2ตลาด ก็คือตลาดใหม่กับตลาดเก่า
อืม
ตลาดที่เปิดเช้าสุดเนี่ยที่เปิดเที่ยงคืนเนี่ยคือตลาด ใหม่ ส่วนตลาดเก่าเนี่ยจะเปิดช่วงเช้าๆหน่อยที่เราเช็คข้อมูลชัวร์ๆแล้วนะเมื่อกี้เราเปิดเช็คมาละ
อือหือ
ก็คือตลาดเก่าเนี่ยตลาดใหม่เนี่ยจะเปิดเที่ยงคืนถึง 6 โมงอ่ะจำเวลาไว้นะ
อ่าที่คือ
ส่วน อันนี้ตลาดใหม่เปิดเที่ยงคืนถึง 6 โมงส่วนตลาดเก่าเนี่ยจะเปิด 6 โมงเช้า ยาวไป
อืม
แล้วตอนเคสแรกที่ติดกับเจ้าของแพกุ้งอ่ะที่โควิดไปติดเจ้าของแพกุ้งก็คือเกิดจากตลาดเก่าซึ่งเปิดตอนเช้า
อืม
ถูกไหม แต่โดยปกติแล้วเนี่ยคนงานพม่าเขาจะรับ2กะ ก็คือเขาจะรับกะแรกตรงตลาดใหม่ก่อนคือเที่ยงคืนถึง 6 โมงเช้า
อ่ะฮะ
จากนั้นก็จะไปรับ กะอีกกะนึงก็คือ 6 โมงเช้ายาวไป
อืม
เขาจะรับ2กะแต่ในมุมมองของเราและเพื่อนเราที่คุยกันเนี่ยก็คือว่าการที่แบบเจ้าของแพกุ้งในตลาดเก่าอะซึ่งเปิด 6 โมงเช้าอะติดโควิด แสดงว่าต้นตอเนี่ยอาจจะมาจากตลาดใหม่เพราะเขาต้องทำงาน2กะถูกปะ
อ่าใช่
มันเลยทำให้เชื้อมันแพร่กระจายไปรวดเร็วมากไง
อืม
แล้วเพื่อนบอกว่าปกติเวลาพม่าบางคนเวลาเขาจะ move ตัวเองเนี่ยจากตลาดเก่า จากตลาดใหม่ไปตลาดเก่าเนี่ย เขาจะนั่งสองแถวไป
อืม
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสองแถวเนี่ยมันแน่น
มาก
เคยนั่งใช่ไหม
เคย แน่นมาก
แถวบ้านมิวมีนี่
ใช่
นั่นแหละ ก็คือมันแน่นมาก เราก็นั่นแหละ มันก็เลยเป็นที่มาว่าแบบว่าในความคิดของเรานะก็คือทำไมมันถึงมีการติดเชื้อแบบเยอะขนาดนี้
อืม ก็เพราะว่าคนเดินทางไปไปมาๆเนี่ยแหละ เขาติดแล้วเขาก็ไม่รู้ตัว
ใช่แล้วมันแน่นไงมันแออัดไง ใช่ๆติดแล้วไม่รู้ตัวแล้วก็เราก็ต้องมองว่านี่มันเป็นความ
อืม
คำว่ามาตรการของภาครัฐที่แบบมันไม่มีความเข้มข้นพอ
อืม
หลายคนรู้ว่ามันต้องเกิดเวฟ2ขึ้นตอนนี้คือเรายังอาจจะบอกไม่ได้เต็มปากว่ามันเป็นเวฟ2นะ
อืม คือทุกคนก็คิดว่าเออมันต้องกลับมาแน่ๆแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะกลับมาด้วย จำนวนที่เยอะขนาดนี้ ในวันเดียว
ใช่ ใช่ตัวเลขมันช็อกมากเลยนะเราก็ยังแบบฮะ500เหรอ
เยอะเยอะมากอืม
อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละก็ต้องบอกว่าพอดแคสต์นี้ก็คือแบบอัดกันแบบ ปัจจุบันทันด่วนมาก
รีบมากรีบเร่ง
ไม่รู้จะทำพอดแคสต์หรือรายการข่าวเนาะบางทีก็นั่นแหละ
<chuckles>
ก็ที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยอยากจะให้แบบหลายๆคนเนี่ยที่กำลังฟังอยู่หรือจะไปบอกเพื่อนต่อก็อยากจะให้แบบ ช่วยกันใส่แมสล้างมือให้สะอาด
ป้องกันตัวเองไว้ก่อน
ใช่ไหม ใช่ใช่
อืม เราไม่รู้ว่าใครเจออะไรมาบ้างก็
เนาะ
ป้องกันตัวเองไว้ดีที่สุดค่ะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง ก็ต้องบอกว่าเป็น EP ส่งท้ายปีที่หนักหนาเหมือนกันนะ
มันควรจะเป็นเรื่องที่ happy มากกว่านี้ป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ไหม
อืม
แล้วเห็นว่าแบบ เราคิดว่าปีเนี้ยคนสมุทรสาครนะเขาดาวไม่สนุกละ
ใช่ก็โดนล็อกดาวน์ก่อนที่จะเขาดาวน์
เขาล็อกดาวน์ไปถึงวันที่เท่าไหร่รู้ปะ
อันนี้ยังไม่รู้วันที่ อืม
แต่เราคิดว่าน่าจะเกินน่าจะเกิน ปีใหม่ไปเลยอะ
มีสิทธิ์เพราะว่าเจอขนาดนี้ก็ยาวๆไปเลยค่ะ
ใช่ๆก็ อยากให้ทุกคนนะครับระมัดระวังตัวด้วยแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดี
ค่ะ
เผื่อว่าหลังปีใหม่เรายังจะได้เจอกันอยู่ถ้าไม่มีใครติดนะ
<chuckles> เฮ้ยเดี๋ยวต้องได้เจอกันอยู่
เอาเหรอก็ถ้าเกิดว่าแบบเนี้ยก็คือต้องบอกก่อนนะว่า ไอ้พอดแคสต์ของเราเนี่ยปีหน้าเนี่ยมันจะเริ่มมีรายการใหม่ขึ้นมาละ
โปรโมทล่วงหน้า <chuckles> โปรโมทล่วงหน้าก่อน
ก็คือขายของในตัวไปเลย ขายของเลยขาย
โปรโมทล่วงหน้าใช่ไหม
อะไรนะ ใช่ขายของไปก่อนขายของไปก่อนก็คือเราพูดกันเรื่องเครียดมาประมาณ10กว่านาทีแล้วเรามาขายของก่อนก็คือปีหน้าเนี่ยเปลวไฟพอดแคสต์เนี่ยก็จะมีการเพิ่มรายการใหม่ขึ้นมา ก็จะมีรายการชื่อว่าThe Featuring ก็คือเราจะชวนไปคุยกับคนต่างๆอะไรเงี้ยคุยนะคุยโอเคคุย
<chuckles> คุยค่ะคุย
นั่นแหละ คุยกับคนต่างๆมากมายหลากหลายอาชีพอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อาจจะมีรายการทำของขำขึ้นมาอีกสักรายการนึงประมาณนั้นแหละ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า รายการเนี้ยผมอะทำคนเดียวผมคือเป็น host อาจจะมีคนอื่นมาเป็น co-host บ้างแต่หลักๆ co-host เนี่ยก็จะเป็นคุณมิวนี่แหละ
ค่ะ
ก็จะเป็น co-host หลักๆของเราที่จะมาคุยประเด็นเรื่องต่างๆอะไรแบบนี้เพราะบางทีการอัดคนเดียวแม่งเหงาแม่งเบื่อมาก
เหงา
ใช่ๆมันเหงามาก
<chuckles>
บางทีเราต้องการจะโต้ตอบบ้างหรือแบบเราต้องการเหมือนกับพูดให้เพื่อนเราฟังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนแบบได้รับ reaction ซะหน่อย
ใช่ๆบางทีอะเนาะ
อืม
นั่นแหละ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ EP นี้เนาะสุดท้ายนี้แล้วอยากให้คุณมิวฝากอะไรไปถึงผู้ฟังหน่อยว่าต้องดูแลตัวเองยังไงภายในช่วงปีใหม่เลย
ก็อย่างที่บอกไปก็พกแอลกอฮอล์เจลล้างมือหน้ากากแล้วก็ ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงที่ที่มันแออัดก็แล้วกันค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวปีใหม่คนมันก็จะเยอะก็ระวังตัวให้มากๆแล้วกันนะคะ
อ๋อโอเคนี่คือจากคุณมิวนะครับเดี๋ยวก็ ของผมก็คงไม่มีอะไรมากก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับส่วนเรื่องเที่ยวเนี่ยก็เที่ยวได้แต่ระวังตัวดีกว่าเนาะเพราะเราก็ไม่อยากจะทิ้งใครไว้ข้างหลังเหมือนกันเพราะว่าเราเข้าใจว่าการล็อกดาวน์แต่ละครั้งเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายที่เราต้องแลกมหาศาลมาก
ใช่ อืมจริง
แล้วเราก็อย่าไป กังวล มากจนเกินไปนะครับเพราะผมเชื่อว่าเราก็ต้องอยู่กับโลกนี้อย่างน้อยก็อีกประมาณ 5-6 เดือนจนกว่าจะมีวัคซีนมาถึงไทยซึ่งพอมาถึงแล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะได้ครบทุกคนหรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะ
โอเคก็วันนี้นะครับสำหรับบ่นไปเรื่อยพอดแคสต์ EP ที่37นี่แหละคือ38ก็ไม่รู้
<chuckles>
ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีไปเลยแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณได้ฟัง EP หน้าก่อนปีใหม่ก็แสดงว่านั่นคือซีซั่น2แล้วนะครับ <laughs> ขายของไว้ก่อนโอเคสำหรับวันนี้ บ่นไปเรื่อยพอดแคสต์ก็คงต้อง ลาทุกคนไปเท่านี้ครับสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ